สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนคงจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าพยัญชนะไทยแบ่งออกเป็นสามหมู่ด้วยกัน คืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านๆมา นักเรียนก็ได้เรียนกันถึงเรื่องของอักษรสูงและอักษรกลางไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำมีพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน นั่นก็คือ อักษรต่ำคู่จำนวน สิบสี่ ตัว และอักษรต่ำเดี่ยวจำนวน สิบ ตัวค่ะ อักษรต่ำคู่มีพยัญชนะทั้งหมด สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง ฟอฟัน พอพาน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวมีพยัญชนะทั้งหมด สิบ ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ หลักในการจำอักษรต่ำเราจะแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือหลักการจำอักษรต่ำคู่ ได้แก่ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อีกครั้งค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ หลักการจำอักษรต่ำเดี่ยว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อีกครั้งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ อักษรต่ำจะสามารถผันได้สามเสียงค่ะ คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงจัตวา คา ค่า ขา ชี ชี่ ชี้ ทู ทู่ ทู โม โม่ โม เชือ เชื่อ เชื้อ รัว รั่ว รั้ว พอ พ่อ พอ เลีย เลี่ย เลี้ย ไม ไม่ ไม้ เลา เล่า เล้า ต่อไปเรามาดูใบงานที่คุณครูมอบให้กับนักเรียนนะคะ ใบงานแรกค่ะจะมีอยู่สองข้อด้วยกัน นั่นก็คือคุณครูจะกำหนดคำมาให้ แล้วให้นักเรียนคิดคำเพิ่มอีกสามคำค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนฝึกผันวรรณยุกต์ จากนั้นให้ดูภาพแล้วล้อมรอบคำให้ตรงกับภาพค่ะ ใบงานที่สองค่ะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีจำนวน สิบ คำค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านและฝึกเขียนคำพื้นฐาน แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ฝึกอ่านและฝึกเขียนบ่อยๆ แล้วอย่าลืมนำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ